มื้อนี้มากินส้มตำแซ่บๆจ้า ได้เม็ดกระถินมาจากร้านเอเชีย ก็เลยนึกอยากกินตำส้ม มะละกอราคาแรงอยู่จ้ะ ประมาณ ห้า ยูโรพี่น้อง ลูกน้อยๆ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ สองร้อย บาท เม็ดกระถินราคาพอได้อยู่ ประมาณเกือบ สาม ยูโร เงินไทยก็ประมาณร้อยกว่าบาท อีกอย่างที่ได้มาคือมะเขือ เป็นมะเขือแขก แต่ว่าคล้ายๆกับมะเขือเจ้าพระยาของไทย ที่นี่มะเขือแขกจะราคาถูกกว่ามะเขือเจ้าพระยาไทยจ้า ตำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง ลืมไปอีกอย่างจ้ะได้ซี่โครงหมูมา ก็เลยเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันแบบเร่งด่วน หมักแค่เกลือกับซีอิ๊วขาวแต่รสชาติก็แซ่บอยู่จ้ะ วันนี้โชคดีซี่โครงหมูมีกระดูกอ่อนติดมาด้วย แล้วก็มากินกับข้าวสวยร้อนๆ จานนี้เป็นข้าวหอมมะลิขาวผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้า เดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันเลยเด้อจ้า
วันเสาร์ส้มตำเอ้ยวันเสาร์
ต้มแซ่บก็ได้ วันเสาร์วันนา
โอ้บ่แม่นวันเสาร์กินหมูกระทะ
วันเสาร์มีหมู
วันนี้วันเสาร์หมูกระทะหมูกระทะอย่างเดียว
เออหมูกระทะ เออ โอ้ยหมูกระทะก็กินทั้งคืนเจ๊กินหลายอย่างมันก็มาแซ่บแด้
โอเคงั้นงั้นวันเสาร์